เพราะตาแห้งไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นสัญญาณเตือนของสุขภาพตาที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ สงสัยไหมคะทำไมถึงตาแห้ง ก็จากการที่เก็บข้อมูลในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยก็พบว่าโรคตาแห้งเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะคะ ซึ่งแน่นอนส่วนหนึ่งของโรคตาแห้งในอดีต เราก็จะคิดว่าเป็นโรคของผู้สูงอายุ แต่ปัจจุบันเนี่ยพบมากขึ้นในยุควัยทำงาน แล้วก็วัยใช้หน้าจอ เพราะการที่เราจ้องหน้าจอหรือทำงานหน้าจอเนี่ยทำให้เราไม่ค่อยกระพริบตานะคะ ซึ่งการที่เราไม่ค่อยได้กระพริบตาเนี่ยก็ทำให้ไขมันอุดตันก็ไม่มาเคลือบตาเป็นตาแห้งชนิดน้ำตาระเหยเร็ว นอกจากนี้การที่เราอยู่ในห้องแอร์มีลมเป่าแอร์เป่าหรือการใส่คอนแทคเลนส์ก็ช่วยกระตุ้นให้ตาแห้งเพิ่มขึ้นได้ รวมทั้งการรับประทานยาบางอย่าง เช่นบางท่านรับประทานยารักษาสิวยาฮอร์โมนยาคุมกำเนิด แบบนี้ก็ยิ่งทำให้ตาแห้งรุนแรงมากขึ้น เพราะฉะนั้นหากเรามีอาการตาแห้งหรือไม่สบายตาก็แนะนำตรวจประเมินก่อนว่าเราเป็นตาแห้งกลุ่มไหนเพื่อการรักษาได้ถูกต้องค่ะ